การพบกันในโรงลิเก แสงไฟนีออนสลัวสลัวสาดส่องไปทั่วโรงลิเกไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ริมตลาดทุกคืนที่นี่จะคึกคักไปด้วยเสียงโห่ร้องและเสียงปี่พาทย์ คืนนี้เป็นคิวของแก้วพระเอกลิเกขวัญใจชาวบ้านแม้ว่าเบื้องหลังเวทีเขาจะเป็นเพียงชายหนุ่มยากจนที่ต้องประหยัดทุกสตางค์แต่เมื่อขึ้นสู่เวทีแก้วก็คือเจ้าชาย เขาปรากฏตัวในชุดเครื่องทรงสีน้ำเงินเข้มปักทองวิจิตรพร้อมชฎาที่ส่องประกาย ดังภาพ สง่างามดุจกษัตริย์ที่กำลังร่ายรำในบทบาท เจ้าชายผู้พลัดพราก แก้วบรรจงพนมมือไหว้ทักทายผู้ชมด้วยท่าทางอ่อนช้อยและแววตาที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เสน่ห์ของเขามิได้อยู่ที่เครื่องแต่งกาย แต่อยู่ที่เสียงร้องที่ไพเราะราวกับมีมนต์สะกด แต่คืนนี้สายตาของแก้วกลับถูกตรึงอยู่ที่หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่แถวหน้าสุด เธอคือนวลจันทร์ลูกสาวเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่มากับคนรับใช้ด้วยท่าทีเบื่อหน่ายโลกี แต่เมื่อได้มองพระเอกลิเกบนเวที เธอกลับถูกดึงดูดอย่างจัง ขณะที่แก้วกำลังร้องบทที่ว่า ความรักเอ๋ยความรักเหมือนดวงดาวที่อยู่ไกล ยากจะไขว่คว้ามาแนบข้าง สายตาของเขาก็สบเข้ากับดวงตาของนวลจันทร์พอดี ความรักแรกพบได้ก่อตัวขึ้นทันทีกลางโรงลิเกที่อบอวลไปด้วยมนต์ขลัง แก้วรู้ตัวทันทีว่าหัวใจของเขาได้มอบให้กับ ดวงจันทร์บนฟ้าสูง ดวงนี้เสียแล้ว ความพยายามที่ไม่ลดละ นับตั้งแต่วันที่ได้สบตากันวันนั้น นวลจันทร์ก็จะมานั่งชมลิเกของแก้วทุกคืน เธอจะนั่งอยู่แถวหน้าเหมือนเดิม ใบหน้าเรียบเฉยจนยากจะคาดเดาความรู้สึก แต่แก้วรับรู้ได้ด้วยหัวใจว่าเธอมาเพื่อเขาจริงๆ ความรักที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันผลักดันให้แก้วพยายามหาโอกาสที่จะเข้าใกล้นวลจันทร์ให้ได้ หลังจบการแสดงทุกครั้งที่เขาถอดเครื่องทรงลิเกที่หนักอึ้งออก แก้วว่าจะรีบเปลี่ยนชุดและไปยืนอยู่ตรงทางออกของโรงลิเกเพื่อรอเจอเธอ แต่ทุกครั้งนวลจันทร์จะเดินจากไปอย่างรวดเร็ว โดยมีคนรับใช้เดินตามประกบติดราวกับกำแพง ไม่มีแม้โอกาสที่จะเอ่ยคำทักทาย แต่แก้วไม่ย่อท้อเมื่อพูดไม่ได้เขาก็ใช้สิ่งที่เขามีนั่นคือลิเกเขาเริ่มเปลี่ยนบทบาทที่ได้รับ โดยสอดแทรกบทกลอนที่แต่งขึ้นใหม่เพื่อสื่อถึงความรักที่ท่วมท้นและความปรารถนาถึงเธอ กลอนของเขาเต็มไปด้วยความรันทดใจที่เขาเป็นเพียง ดาวดวงน้อยบนดิน ที่มิอาจเอื้อมถึง ดวงจันทร์บนฟ้าสูง ในคืนหนึ่งบทกลอนลิเกของแก้วกล่าวว่า โอ้ดวงจันทร์ทอแสงอันเรืองรอง มองลงมายังดินสิ้นสง่า หากความจนคืออุปสรรคแห่งรักข้า ขอสละสิ้นชีวาเพื่อได้เคียง นวลจันทร์ที่นั่งฟังอยู่ได้รับรู้ทุกคำพูด ทุกทำนองที่กลั่นออกมาจากหัวใจของเขา เธอรู้สึกตื้นตันและเจ็บปวดในคราวเดียวกัน แต่เธอยังคงเก็บซ่อนความรู้สึกไว้ภายใต้ใบหน้าเศร้าสร้อย เพราะเธอรู้ดีว่ากำแพงระหว่างชนชั้นนั้นสูงเกินกว่าที่ใครจะข้ามผ่านได้ง่ายๆ จดหมายลับและคำสารภาพ ในคืนหนึ่งที่แก้วถ่ายทอดบทเพลงลิเกที่เต็มไปด้วยความรันทดใจที่สุด บทกลอนของเขาเปรียบเปรยความรักที่ยากเกินเอื้อมราวกับ หิ่งห้อยน้อยเฝ้ารอแสงจันทร์ เสียงร้องของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและปรารถนาที่ยากจะปิดบัง หลังจบการแสดงเมื่อแก้วกำลังจะก้มลงรับพวงมาลัยจากผู้ชมตามปกติ นวลจันทร์เดินเข้ามาพร้อมกับคนรับใช้ของเธอ คืนนี้เธอไม่ได้มีเพียงพวงมาลัยดอกมะลิสด แต่ในพวงมาลัยนั้นมีจดหมายลับสั้นๆ สอดซ่อนอยู่ ดังภาพประกอบ แก้วรับพวงมาลัยและสัมผัสได้ถึงกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ภายในหัวใจของเขาก็เต้นรัวด้วยความหวังและความตื่นเต้น เมื่อแก้วกลับถึงหลังโรงลิเกและเปิดอ่านจดหมายลับนั้น ในนั้นมีเพียงข้อความสั้นๆ แต่กินใจว่า ฉันรับรู้ถึงความจริงใจของท่าน แต่ความเป็นจริงมันช่างโหดร้ายนัก ความแตกต่างของเรานั้นมิอาจข้ามผ่านได้ง่ายดายเลย แก้วอ่านจดหมายด้วยความดีใจที่เธอรับรู้ถึงความรู้สึกของเขา และเจ็บปวดไปพร้อมกันกับความจริงที่เธอเขียนมา เขาไม่ยอมแพ้แก้วตัดสินใจเขียนตอบกลับไปในกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่หาได้จากโรงลิเกข้อความของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความรักมิได้วัดกันด้วยเงินตรา หากท่านให้โอกาสข้าจักยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตน ข้าพร้อมจะสู้เพื่อท่าน ในวันรุ่งขึ้นแก้วใช้โอกาสที่นวลจันทร์มาชมลิเกอีกครั้ง เขาเตรียมพวงมาลัยดอกไม้ที่งดงามที่สุดเท่าที่จะหาได้ และบรรจงสอดจดหมายตอบกลับของเขาไว้ในพวงมาลัยนั้น เมื่อนวลจันทร์ยื่นมือมารับพวงมาลัย แก้วก็มอบมันให้กับเธอพร้อมกับแววตาที่สื่อถึงคำมั่นสัญญา นวลจันทร์รับรู้ได้ถึงข้อความที่ซ่อนอยู่ และเธอก็จากไปพร้อมกับความหวังที่ริบหรี่ในใจ ความสัมพันธ์ที่แอบซ่อนอยู่ไม่รอดพ้นสายตาของบิดาผู้มั่งคั่งของนวลจันทร์ ท่านเศรษฐีฉงนและโกรธจัดที่ลูกสาวคนเดียวว่าจะไปข้องเกี่ยวกับ ไอ้ลิเกไส้แห้ง ที่มีแต่เสื้อผ้าสวยๆแต่ไม่มีเงินทอง ท่านเรียกนวลจันทร์มาต่อว่าอย่างรุนแรงและสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ไปเหยียบโรงลิเกอีก แต่เมื่อเห็นลูกสาวยังคงเหม่อลอยและแอบไปชมลิเกอยู่ ท่านเศรษฐีจึงตัดสินใจใช้กำลัง ท่านส่งนักเลงหัวไม้สองคนที่ไว้ใจไปหาแก้วถึงหลังโรงลิเกในคืนที่แก้วกำลังเก็บของ นักเลงทั้งสองยืนกอดอกด้วยใบหน้าดุดันมองแก้วที่กำลังอยู่ในชุดปกติที่แสนธรรมดา หัวหน้ากลุ่มพูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆว่า ไอ้หนุ่มลิเก กูมาดี แต่ถ้ามึงยังไม่เลิกยุ่งกับคุณหนูนวลจันทร์ พรุ่งนี้มึงจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีอีกเลย โรงลิเกนี้จะพังและมึง จะไม่มีแผ่นดินอยู่ แก้วเงยหน้าขึ้นมองนักเลงทั้งสองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม้จะรู้สึกกลัวแต่เขาก็ไม่ยอมก้มหัว ชีวิตของข้าคือลิเกและความรัก แก้วประกาศเสียงดังอย่างหนักแน่น ข้าไม่กลัวความตายแต่ข้าจะยอมแพ้ไม่ได้หากท่านจะทำร้ายข้า ก็เชิญ แต่ท่านมิอาจห้ามหัวใจคนได้ นักเลงมองหน้ากันอย่างประหลาดใจกับความกล้าหาญของแก้ว แต่ก็ย้ำคำขู่และเดินจากไปทิ้งให้แก้วยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางความมืดและคำขู่เขาเข้าใจทันทีว่าอุปสรรคครั้งนี้ใหญ่หลวงและอันตรายกว่าที่คิดไว้มาก แก้วทำตามคำพูดอย่างเด็ดเดี่ยวหลังจากการแสดงลิเกครั้งสุดท้าย เขาก้มลงกราบลาครูลิเกและเพื่อนๆในคณะอย่างอาลัยก่อนจะจากโรงลิเกไปอย่างเงียบๆเขาตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อพิสูจน์ตนเองว่า คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่เครื่องทรงหรือเงินทอง เขาใช้ความขยันอดทนเข้าทำงานหนักในโรงสีของเพื่อนเก่าของพ่อ ตั้งแต่รุ่งสางจนค่ำมืดเขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์และมุ่งมั่น เก็บหอมรอมริบอย่างไม่ย่อท้อแก้วใช้ทักษะการพูดจาที่เคยใช้ในการแสดงลิเก มาใช้ในการเจรจาค้าขายจนในที่สุดเขาก็สามารถตั้งตัวเป็นพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ที่มีกิจการเป็นของตัวเอง ในขณะเดียวกันนวลจันทร์ก็พยายามต่อรองกับบิดาของเธออย่างหนักแน่น เธอไม่ได้ต้องการความมั่งคั่งของครอบครัว แต่ต้องการความรักที่แท้จริงจากชายที่ยอมสละสิ่งที่รักที่สุดเพื่อเธอ เวลาผ่านไป3 ปีแก้วกลับมายังบ้านเกิดพร้อมกับฐานะที่มั่นคง เขาสวมชุดที่สุภาพเรียบร้อยแต่แววตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและศักดิ์ศรีของคนที่สร้างตนเองบิดาของนวลจันทร์เห็นในความพยายาม ความซื่อสัตย์และความรักที่แท้จริงของแก้วท่านตระหนักว่าเงินทองมิอาจซื้อหาความจริงใจเช่นนี้ได้ ในที่สุดท่านเศรษฐีก็ยอมรับในตัวแก้ว พิธีแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมสุข แก้วไม่ได้ร่ำรวยเท่าเศรษฐีแต่เขามีความมั่นคงในชีวิตและเกียรติยศที่สร้างขึ้นด้วยมือของตนเอง นวลจันทร์เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในชุดผ้าไหมไทย แม้จะไม่ได้เป็นพระเอกลิเกอีกแต่แก้วก็มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตกับนวลจันทร์ และด้วยการสนับสนุนจากภรรยาแก้วได้กลับไปช่วยสอนลิเกให้แก่เด็กๆในชุมชนเพื่อสืบสานสิ่งที่เขารักความรักของคนจนกับคนรวยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าหัวใจที่แท้จริงไม่เคยถูกจำกัดด้วยชนชั้น และความพยายามที่แท้จริงย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จ จบบริบูรณ์ แก้วทำตามคำพูดอย่างเด็ดเดี่ยวหลังจากการแสดงลิเกครั้งสุดท้าย เขาก้มลงกราบลาครูลิเกและเพื่อนๆในคณะอย่างอาลัยก่อนจะจากโรงลิเกไปอย่างเงียบๆเขาตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อพิสูจน์ตนเองว่า คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่เครื่องทรงหรือเงินทอง เขาใช้ความขยันอดทนเข้าทำงานหนักในโรงสีของเพื่อนเก่าของพ่อ ตั้งแต่รุ่งสางจนค่ำมืดเขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์และมุ่งมั่น เก็บหอมรอมริบอย่างไม่ย่อท้อแก้วใช้ทักษะการพูดจาที่เคยใช้ในการแสดงลิเก มาใช้ในการเจรจาค้าขายจนในที่สุดเขาก็สามารถตั้งตัวเป็นพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ที่มีกิจการเป็นของตัวเอง ในขณะเดียวกันนวลจันทร์ก็พยายามต่อรองกับบิดาของเธออย่างหนักแน่น เธอไม่ได้ต้องการความมั่งคั่งของครอบครัว แต่ต้องการความรักที่แท้จริงจากชายที่ยอมสละสิ่งที่รักที่สุดเพื่อเธอ เวลาผ่านไป 3 ปีแก้วกลับมายังบ้านเกิดพร้อมกับฐานะที่มั่นคง เขาสวมชุดที่สุภาพเรียบร้อยแต่แววตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและศักดิ์ศรีของคนที่สร้างตนเองบิดาของนวลจันทร์เห็นในความพยายาม ความซื่อสัตย์และความรักที่แท้จริงของแก้ว ท่านตระหนักว่าเงินทองมิอาจซื้อหาความจริงใจเช่นนี้ได้ ในที่สุดท่านเศรษฐีก็ยอมรับในตัวแก้ว พิธีแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมสุข แก้วไม่ได้ร่ำรวยเท่าเศรษฐีแต่เขามีความมั่นคงในชีวิตและเกียรติยศที่สร้างขึ้นด้วยมือของตนเอง นวลจันทร์เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในชุดผ้าไหมไทย แม้จะไม่ได้เป็นพระเอกลิเกอีกแต่แก้วก็มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตกับนวลจันทร์ และด้วยการสนับสนุนจากภรรยาแก้วได้กลับไปช่วยสอนลิเกให้แก่เด็กๆในชุมชน เพื่อสืบสานสิ่งที่เขารักความรักของคนจนกับคนรวยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าหัวใจที่แท้จริงไม่เคยถูกจำกัดด้วยชนชั้น และความพยายามที่แท้จริงย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จ จบบริบูรณ์